ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายสมชาย พลานุเคราะห์นายอำเภอบ้านฉาง ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังอันสำคัญของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายสมชาย พลานุเคราะห์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
และมุ่งมั่นแน่วแน่
และมุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
และ ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งพระศาสนา
และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็น